อะไร อ่าเนี่ยดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับพี่ ตัวนี้จะบินจะบินดีกว่ากว่ากว่าตัวนี้อีกนะ นะครับ บินดีกว่านะครับ ไอตัวนั้นมันมีปัญหาบ่อย อันนี้ตัวมาใหม่นะครับ ผมก็เลยเอาตัวนี้ให้เลย เอาสีส้มนะครับพอดีโทรไปถามน้องที่ร้านแล้ว
มาเปิดสวิตช์ตรงนี้
นะครับดูวิธีการใช้งานนะครับ เสียบแบตเสร็จ
เปิด เปิดโดรนตรงนี้ครับข้างบนกด
เปิดโดรน
ฟ้าหน้าเขียวหลัง
ฝาหน้าเขียวหลัง
เปิดรีโมท
เปิดรีโมทครับ
ดันคันเร่งซ้ายขึ้น ลง อันนี้คือพร้อมเล่นแล้ว
แล้วก็ calibrate
คันเบรถ่างคันโยกออก
ถ่างคันโยกออกนี้นะฮะ
ทางออกเหมือนทางขาเฉียงลง
ทะแยงนะครับ ทะแยงมาทางนี้
ทะแยงลง
ฝั่งนู้นก็ทะแยงไปทางนู้นนะครับ
ทะแยงเป็นสามเหลี่ยม
อืม
ทางออก เวลาสตาร์ทเครื่องก็ดันขึ้นอีกทีหนึ่ง เร่งขึ้นเลย
บินขึ้นหน่อย อันนี้มันมันเตี้ยนะครับ มันมีหลังคา เราบินได้แค่นี้นะครับ
ปล่อยมือได้เลยบังคับมือขวาอย่างเดียว
ปล่อยมือได้เลยเนี่ย
เดินหน้าถอยหลัง ขวาซ้าย
อ่าฮะ
อ่าอยากได้สูงดันมือซ้ายเพิ่มปล่อย
เป็นง่ายครับตีลังกาได้
แบตเตอรี่อ่อนอ่าแบตเตอรี่อ่อนสังเกตที่ไฟถ้าไฟกระพริบก็คือแบตอ่อนครับ อ่าโอเคลง
ตีลังกานะ
นี้ได้ครับ
โอ้โหตีลังกาได้ โอเคนะครับอ่ามีปุ่มลงอัตโนมัติด้วย
ตรงนี้ลงจอดอัตโนมัติอ่าแต่ลงแรงอืม
โอเค
ตัวนี้แปลก